จากเตรียมสู่จุฬานะคะ เราปรับตัวอะไรบ้าง หรือเราไม่ต้องปรับตัวเลย เดี๋ยววันนี้มาฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อมินนะคะ เรียนบัญชีบริหารจุฬา ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ปีหนึ่งกำลังจะขึ้นปีสองแล้ว เราก็อยู่เป็นอ่าคอยเรียนที่เตรียมอุดมนะคะ รุ่น ที ยู แปดสี่ เนาะ ก็วันนี้อยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะว่า เฮ้ย การที่เราอะเรียนมัธยมมปลายเนาะ จากเตรียมอุดม แล้วก็มาเข้าจุฬาเนี่ย เราจะต้องปรับตัวเยอะไหม หรือจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ต้องปรับตัวเลย อืม เดี๋ยววันนี้เรามาฟังกันเนาะ ก็ ขอเกริ่นก่อนนะคะ เราเรียนเอ่อเตรียมอุดมเนาะ วิทย์คณิตนะคะ แล้วก็ย้ายไป วิทย์กบฏตอนอยู่มหกเนาะ เพราะว่าเตรียมอุดมสามารถย้ายสายได้นะคะ เพราะว่าเราจะมาเข้าคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีนะคะ ภาคเอ่อเรียกอะไรดีหลักสูตรบริหารธุรกิจเนาะที่จุฬา อืม ก็อย่างที่ทุกคนก็รู้กันนะคะว่าเด็กเตรียมก็มาที่จุฬากัน เรียกว่าดีครึ่งๆเลยก็ได้ว่าได้เนาะ ก็จากประมาณพันห้า พันห้าร้อย พันหกร้อยคนนะคะ ก็มาเรียนที่จุฬานี่จากสถิติก็ประมาณเจ็ดร้อยกว่าคนเนาะ ก็ครึ่งๆเลยนะคะ แล้วการที่มาแบบอยู่ในสังคมที่เออเด็กเตรียมก็มากันเยอะขนาดเนี้ย เราเราจำเป็นต้องปรับตัวอะไรเยอะไหม อยากจะบอกว่าพวกอย่างแรกเนาะคือข้อหนึ่งคือชีวิตประจำวัน เราเปลี่ยนไปแค่ไหน อ่า คืออยู่ม.ปลายใช่ไหมทุกคน เราก็จะรู้ว่าอาจารย์ เออ ติดพูดอาจารย์แหละ คุณครูเนาะ เขาก็จะคอย มันจะมีคุณครูที่ปรึกษา ใช่ไหม คุณครูที่ปรึกษา แล้วก็จะมี อ่า คุณครูที่สอนแต่ละวิชา เขาก็จะมีการสั่งงาน รวมถึงว่าเขาก็จะมีการตามงานให้เด็กนะคะ ส่งเนาะ มีติดแบบรมสหรือติดศูนย์ หรือการมีการเช็คชื่อนะคะ แต่ว่า พอมาอยู่มหาลัยแล้วอะ อาจารย์เขาจะไม่ตามงานนิสิตเลย เรียกว่าตามน้อยมากๆนะคะ หรือการเช็คชื่ออย่างเงี้ย อาจารย์สมมติอาจารย์บอกว่า อานิสิตมีเช็คชื่อนะ แต่ไม่รู้จะเช็คคาบไหน ถ้านิสิตไม่มาก็ ก็คือ ไม่ได้เช็คชื่อก็ปล่อยไป อาจารย์ก็ไม่ได้มาพูดย้ำเตือนว่า อานิสิตไม่ได้มาเข้าเรียน อาเขาจะปล่อยฟรีเลยนะคะ ใครเข้าก็เข้าไม่เข้าก็ไม่เข้าค่ะ <laughs> ดู ดูเป็นไงวะ ดู ดูชิลๆไหม อ่า รับผิดชอบชีวิตของตัวเอง นั่นเองนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ คือจะพูดถึงเรื่องตารางเรียน อ่า ตารางเรียนของเตรียมอุดม ถ้าเป็นสายวิทย์คณิตก็จะเรียนฟิสิกส์เคมีชีวะใช่ไหม ก็จะเป็น อ่า วิชา คือเรียนวิชาก็ประมาณเป็น ห้าสิบ นาทีต่อคาบเนาะ ก็มีเรียนสองคาบก็คือ หนึ่งร้อย นาที แต่ว่าพอเข้ามหาลัยแล้วอะ คือขั้นต่ำของ ของวิชาเวลาเราเรียนนะคะ ก็จะประมาณแบบ สอง ชั่วโมงถึง สาม ชั่วโมงเนาะ บางวิชาเขาก็จะแบ่งเป็นเรียน สอง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง บางวิชาก็จะเป็น สาม ชั่วโมงรวดเดียวนะคะ แต่ว่าก็จะมีพักเบรกบ้าง ต่างจากมัธยมปลายที่ไม่มีการพักเบรก หรืออาจจะพักแบบนิดหน่อยนิดหน่อยจริงๆ แบบพักเข้าน้ำดื่มน้ำ แต่ว่ามหาลัยจะพักเป็นแบบสัก สิบถึงสิบห้า นาทีอะค่ะ ตอนแบบระหว่าง อ่า สมมติเราเรียน สาม ชั่วโมง เรียนไปชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็พักเบรก แล้วก็อีกชั่วโมงครึ่งก็คือเรียนต่อเนาะ ส่วนตารางเรียนนะคะ เรารู้สึกว่ามัน flexible กว่ามากๆ คือเราก็เลือกอ่าปีหนึ่งเราอาจจะเลือกได้แค่แบบวิชาบังคับเนาะ เพราะว่าเราจะต้องเก็บหน่วยกิตของของวิชาบังคับของที่คณะเราต้องการให้แบบเป็น requirement ที่ถ้าจะจบต้องเรียนวิชานี้นะคะก่อนเนาะ มันทำให้เราอาจจะแบบไม่ได้เลือกอะไรมากมายเนาะ แต่ว่ามันก็จะมีบางวิชาอย่างเช่น Gen Ed นะคะ ที่จุฬาที่เราสามารถเลือกวิชา Gen Ed อะไรก็ได้ คือจะเรียกเป็น Gen เรียนเรียกเลือกเรียนเป็น Gen Ed แบบ onsite หรือออนไลน์ก็ได้นะคะ อย่างเราก็เคยเรียนจุฬา Move Flexi เนาะ แล้วก็เรียนแบบพวก Learning for Life ที่ที่เราไม่ต้องไม่ต้องแบบเรียน onsite เลยแทบแทบไม่ต้องเรียน onsite เลยอะค่ะ แล้วก็อ่ามีสอบแค่ครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเก็บแบบเรียนเป็นเก็บ certificate อืม ประมาณนั้นเพื่อให้จบแบบ Gen Ed เนาะ ซึ่งรุ่นเราก็จะเป็น เอส ยู นะคะ ก็คือผ่านไม่ผ่านแต่ว่าไม่มีการคิดเป็นเกรดแล้ว แล้วตารางเรียนนะคะก็จะไม่เหมือนแบบไม่เหมือนแบบมัธยมปลายแล้ว เพราะว่าตารางเรียนนะคะมันอาจจะไม่ได้เริ่มที่แปดโมง อาจจะเริ่มที่เก้าโมงนะคะเก้าโมงถึงเที่ยงนะคะ แล้วก็บ่ายโมงถึงสี่โมง แต่บางวิชาเนี่ยเขาก็อาจจะแบบว่าเอ่ออย่างวิชา Gen Ed เราอะค่ะค่อนข้าง flexible คือเราจะเรียนห้าโมงถึงสองทุ่มก็ได้ แบบเราแล้วแต่เลยว่าเราจะแบบเลือกเรียนอะไรนะคะ แล้วก็เรียกว่าไงดีนะ บางวันอาจจะเรียนแค่วิชาเดียวแต่สามชั่วโมงก็ได้เนาะ ก็ค่อนข้างแบบมี ถ้าพูดจริงๆก็อาจจะมีเวลามากกว่ามัธยมปลายนะคะ แต่มัธยมปลายมันจะเป็นแบบมีกรอบมาให้เราเลยเนาะ ต่อมานะคะ อย่างที่สองคือการบริหารเวลาแล้วก็การอ่านหนังสือค่ะ คือหลายๆคนที่เข้ามาเรียนแบบที่จุฬาหรือว่าเพื่อนเราหลายๆคนมันจะมีความรู้สึกว่าแบบงงๆแบบเฮ้ยยังไงนะแบบเอาเรียนสามชั่วโมงปุ๊บจบแล้วเหรออ้าวยังไม่เห็นรู้เรื่องเลย <laughs> อะไรแบบเนี้ยอ่าใช่ค่ะมันมันจะมีความแบบตารางเวลามันจะมันก็จะมีเวลาแต่ว่าเวลานั้นเราอาจจะไปทำอะไรล่ะอ่าฮะก็เวลาเราจะแบ่งแบบเวลาเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น feeling ที่แบบเอ๊ไม่เหมือนมปลายแล้วมปลายมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าแบบสัปดาห์ก่อนอ่านหนังสือสอบ One Night Miracle หรืออะไรสักอย่างใช่ไหมแต่มหาลัยอะอ่านหนังสือสอบมันต้องอ่านล่วงหน้านานๆมันค่อยๆทำค่ะเพราะว่าสไลด์หรือเนื้อหามันเยอะแล้วมันยากกว่ามปลายมากๆเลย อย่างคณะบัญชีแบบบริหารจุฬาก็ก็ไม่ง่ายนะคะทุกคนมันมีความลึกซึ้งในในแต่ละวิชาที่เราจะต้องเข้าใจเนาะอืมมันไม่ใช่แค่ท่องจำอย่างเดียวมันต้องวิเคราะห์ได้นะคะแล้วอาจารย์ก็จะออกออกแบบเนื้อหาทั้งหมดเลยที่เราเรียน จริง จริง รับประกันว่าเขาออก แต่เขาแต่เขาจะไม่ย้ำเตือนว่าแบบ อ๋อ ตรงนี้ออกนะนิสิตอ่านมาอ่านมา อ๋อ อาจารย์ก็จะบอกว่า เนี่ยเนี่ยไม่ต้องลุ้นไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องลุ้นว่าจะไม่ออก ออกแน่ๆ อ่ะ ก็ไปอ่านมา มันจะ feeling ที่แบบไม่ได้บอกว่าอันนี้ไม่ออก อันนี้ออก แต่เขาบอกว่าไปอ่านอ่านมามันออกแน่ๆ อ่า ประมาณนี้ก็คือเราต้องเข้าใจเนี่ยค่ะทั้งหมดที่เรียนนะคะ อาจจะไม่ต้องทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ แต่ว่าขอให้คุณเข้าใจว่าคุณเรียนอะไรอยู่ แล้ว แล้วคิดว่าข้อสอบมันจะออกมาประมาณไหน แล้วก็เวลาอ่านนี้เรา recommend เนาะ แบบเวลาเราจะอ่านหนังสืออะค่ะ เราจะแบบ fix เวลาว่าแบบสิอ่าหลังเลิกเรียนเนาะประมาณสักสองทุ่มถึงสามทุ่มทบทวนเนื้อหาหน่อยไหมอ่าในแต่ละทุกๆวัน เพราะว่าเราไม่สามารถมาทบทวนเนื้อหาได้ทั้งหมดภายในหนึ่ง หนึ่งคืนก่อนสอบ ถูกไหม เอออ่ะมันจะมีบางคนที่ทำได้คืออัจฉริยะ แต่ว่ามันก็จะอ่านไม่ทันอ่ะฮะ เพราะว่ามันมีโจทย์มีคือคือมหาลัยจะไม่มีการบ้านแบบเดี่ยวขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าจะเป็นงานกลุ่มซะมากกว่า ถ้าเทียบกับมัธยมปลายเนอะที่มันจะเป็นงานเดี่ยวบวกงานกลุ่มครึ่งๆ แต่ถ้ามหาลัยแล้วมันจะเป็นงานกลุ่มร้อยละสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เพื่อให้เราสามารถที่จะปรับตัวเพื่อไปทำงานในอนาคตได้นะคะ เพราะว่าการทำงานในอนาคตเนี่ยมันก็จะเป็นงานกลุ่มที่เราจะต้องเจอเผชิญเนาะว่าแบบเราเจอปัญหาเพื่อนร่วมงานแบบนี้ เราจะเจอประสบการณ์แบบการ communication ยังไงกับเพื่อนร่วมงานให้มันแบบไม่มีข้อแบบสามารถคือสามารถผ่านอุปสรรคนี้ไปได้ด้วยดีนะคะอะไรเงี้ยเพื่อเหมือนอาจารย์ก็พยายามแบบว่ามอบหมายงานกลุ่มให้เราได้ลองแบบไปทำกับเพื่อนเนาะอืมอืมแต่ก็แล้วแต่คณะนะคะบางคณะอาจจะเป็นงานเดี่ยวมากกว่าก็ได้เนาะใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญคืออย่าท่องจำนะคะเวลาเวลาไปสอบมันไม่เหมือนม.ปลายแล้วนะการท่องจำของมหาลัยนี่คือใช้ไม่ค่อยได้นะคะยิ่งอาจารย์ให้ cheat sheet เข้าห้องสอบนะคะ cheat sheet คือกระดาษ เอ สี่ ค่ะหน้าหลังก็คือเอาเข้าห้องสอบได้เราจะจดยังไงก็ได้นะคะอาจารย์ไม่ได้คาดหวังให้เรานะคะไปอ่านในห้องสอบนะคะแต่อาจารย์คาดหวังให้เราเข้าใจแล้วแล้วเอาเข้าห้องสอบได้เพราะว่าเผื่อแบบบางครั้งอย่างวิชา stat เราจะต้องมีสูตรอ่ะเราจะได้ไม่ต้องจำสูตรเยอะนะคะแล้วก็มีจดสูตรเข้าไปในห้องสอบแต่จริงๆเราต้องเข้าใจเข้าใจก่อนแล้วค่อยมีเหมือนเหมือนเอ่อไอ้ไอ้ cheat sheet เนี่ยคอย support เราตอนสอบอะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายคนแบบที่คิดว่าแบบอ๋อฉันจะไปพึ่ง cheat sheet ห้องสอบอ่าไม่มีทางค่ะคุณจะทำไม่ทันนะคะเพราะว่าแค่มีแค่คือขนาดเราเข้าใจแล้วทำแบบมี cheat sheet แล้วเราก็รู้สึกว่าข้อสอบมันก็ยังยากอยู่นะคะก็อย่างสุดท้ายคือการปรับ mindset เนาะข้อที่สามคือการปรับ mindset แบบว่าจากเด็กม.ปลายสู่มหาลัยอ่ะเพราะว่าอันนี้มันคือจุดเปลี่ยนที่มันเยอะที่สุดเลยค่ะคือจากที่เราก็เคยรอครูนะคะว่าแบบอ้าวบอกให้ทำแบบนี้นะเราพอมาถึงตอนนี้แล้วอะมันไม่มีใครมาบอกเราแล้วเว้ยว่าเราจะต้องทำอะไรอะแต่คือเราจะต้อง ค้นหาเองว่าเรียนรู้เองว่าเราอะต้องการอะไรกันแน่ คือการเรียนมหาลัยอะมันไม่ใช่การเพื่อเข้ามาเรียนรู้ทฤษฎีหรือว่าเรียนรู้เนื้อหา แต่มันคือการเรียนรู้การเข้าสังคม เรียนรู้การแบบการคิดกระบวนการคิดของของครูของเพื่อน คือเรียนเพื่อให้เรามาเจอสังคมที่ใหม่และกว้างขึ้นค่ะ อ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ปัจจุบันคือเราเรียนเนื้อหาจากไหนก็ได้ YouTube ก็มีนะคะ เผลอๆสอนดีกว่า แต่ว่าจริงๆเราเข้ามาที่จุฬาเนี่ยเพื่ออะไร เพื่อหา connection ไหม หรือว่าเพื่อแบบเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ แบบยังไงดีนะ คือเหมือนบางครั้งอะค่ะ ถ้าเราเข้ามาแล้วเราหวังว่าแค่จะเรียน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  อะ อย่างเงี้ย เราก็จะไม่ไปไหนเนาะ เราก็จะอยู่แค่เนี้ย อยู่เฉยๆ อยู่กับ อยู่แค่ตรงนี้ ถ้าเราตั้งเป้าหมายแค่นี้ ชีวิตเราก็จะอยู่แค่นี้ค่ะ แต่ว่า เอ่อ ถ้าเราไม่ แต่ถ้าเราอะมีการคิดตัดสินใจว่า เออ เราอยากทำอะไรใหม่ๆ เปิด mindset ใหม่ว่าแบบ เออ มหาลัยอะมันไม่ได้มาป้อนทุกอย่างให้เราอะ คือบางครั้งเราก็ต้องแบบไปค้นคว้าหาเองด้วยอะค่ะ มหาลัยมันดีอยู่แล้ว มหาลัยมันมี facility ที่มากพอนะคะ แล้วก็สามารถที่จะแบบ อืม grab มันได้นะคะ อืม แต่ถ้าพูดถึงเตรียมจากเตรียมสู่จุฬา เอ๊ย จากเตรียม จากการที่เรียนเตรียมอุดมนะคะ มาจุฬาก็ เอ่อ ส่วนตัว โอเค ขอสรุปเลยแล้วกันเนาะว่า ปรับตัวเยอะไหม ปรับตัวบ้างนะคะ ในเรื่องของแบบชั่วโมงการเรียน หรือว่าการเจอเพื่อนใหม่ๆที่ไม่ได้มาจากเตรียมเนาะ ก็มันมีเพื่อนที่หลากหลายมากขึ้น คืออยู่เตรียม อยู่เตรียมอุดมก็หลากหลายแล้ว อยู่ที่นี่ก็หลากหลายยิ่งกว่านะคะ แล้วก็ลักษณะความเก่งกาจของเด็กก็แตกต่างกันไปนะคะ ใช่ แล้วก็คืออย่างเรา เรารู้สึกเรา เราแอบแบบมีความพิเศษกว่าโรงเรียนอื่นนิด นิดนึงนะคะ ตรงที่ว่าเรียนอยู่เตรียมอุดมอะค่ะ มันจะมีความ ความแบบเราเจอข้อสอบที่มันยากเย็นแสนเข็ญมาแล้ว ยาก คืออย่างเช่นวิชา Calculus มห้า เรา เราเรียน Calculus มาค่ะ ความยากก็ยากค่ะ <laughs> เจอ พอมาเจอที่แบบมหาลัยอย่างเงี้ย อาจารย์บอกไม่ต้องเข้าคลาสก็ได้ไม่มีเช็คชื่อใช่ไหม แล้วก็เรียนบ้าง อ่ะ เข้าคลาสบ้าง แต่จริงเจ็ด เจ็ดที่เราไม่เข้าคลาสเพราะอะไร เพราะว่า เอ้ย ไม่ใช่ไม่เข้าคลาส เข้าคลาสแบบไม่ได้เข้าครบทุกคลาส เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราหาจุดตรงกลางระหว่างเรากับการเข้าเรียนค่ะ ถ้าเราเข้าใจเนื้อหาทีแล้ว ถ้าเราทำโจทย์แล้วเรารู้สึกว่ามัน มันเป๊ะแล้ว มันมั่นใจแล้วว่าเราเข้าใจจริงๆอะ บางครั้งเราเลือกที่จะเอาเวลาไปทำอย่างอื่น แล้วก็มาทบทวนทีหลังเนาะ อืมๆ เพราะว่าข้อสอบอะค่ะ มันมันเป็นข้อเขียนเนาะซึ่งการอยู่เตรียมอุดมอะมันเป็นข้อเขียนตอนตอน summative ค่ะ มันทำให้เราไม่ต้องปรับตัวเยอะในด้านของวิชาข้อเขียนมากเป็นอย่างมากเลย แล้วเราแล้วการแบบเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยลนเท่าไหร่เวลาทำข้อสอบข้อเขียนหรือว่าข้อกาก็แล้วแต่นะคะ เพราะเราเคยเจอ speed test มาแล้ว อ่า อย่างการสอบมหาลัยอย่างเงี้ย เราก็เจอ speed test จากเตรียมมาแล้ว เหมือนฝึกฝนมาสามปี เพราะฉะนั้นแล้วคือมันก็ไม่ใช่เรื่องยากก็ไม่ใช่เรื่องง่าย <laughs> อุ๊ยอุ๊ยตายแล้วเราพูดอะไรเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องที่มันยากเกินไปที่เราจะปรับตัวไม่ได้นะคะ อืม แต่ถ้าถามว่าโรงเรียนอื่นแบบเด็กที่มาจากโรงเรียนอื่นปรับตัวได้ไหมก็ปรับตัวได้ค่ะ แต่เราแค่รู้สึกว่าโอเคอยู่เตรียมมันก็เหมือนเราเราเจอประสบการณ์แบบนี้มาแล้วคุ้นเคยกว่า แล้วก็รู้สึกว่ามันก็ปรับตัวได้ได้อย่างรวดเร็วมากกว่า แล้วก็เกรดก็ไม่ได้ก็เกรดก็ออกมาค่อนข้างดีเลยอะค่ะ ใช่ แล้วก็มีอะไรอีกนะ อ่าใช่ อยากจะบอกว่า การที่เรียนเตรียมอุดมแล้วมาจุฬาก็ก็จะมี เรียกไงดีนะ อ่า สิทธิพิเศษตรงไหนไหม ก็ไม่ได้มีแบบขนาดนั้น แต่ว่าเราก็รู้สึกว่า เออ คนรอบตัวเราก็มาจากเตรียมอุดมก็ค่อนข้างเยอะ มันก็เลยเหมือน feeling ที่แบบ เออ แล้วก็ยังคงคงมีเพื่อนจากเตรียมคอย support อยู่ แล้วก็ connection มันค่อนข้างลึกซึ้งแบบค่อนข้างแบบหลากหลาย แล้วก็เยอะมากๆเลย เออ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่า ก็คิดว่า เออ ก็ดีแล้วที่ได้เรียนเตรียมนะคะ แล้วก็มาจุฬา แต่ก็จะมีแบบบางอย่างที่เรารู้สึกว่า เออ บางครั้งมันก็ต้องหาเพื่อนใหม่ๆบ้างเนาะ อืม ก็สรุปแล้วนะคะ มหาลัยก็ไม่ได้เรียนยากเวอร์ หรือก็ไม่ได้ง่ายแบบที่ใครๆพูดเนาะ ใครๆพูดนี่คือก็แบบ ยังไงดี อ่า เรียนมหาลัย คืออย่างจุฬาอย่างเงี้ย เราปรับตัว ถ้าปรับตัวได้อะค่ะ มันก็จะเรียนได้ แต่ถ้าปรับตัวไม่ได้มันก็จะ มันก็จะ อืม อ่า น่าคิดกันเอาเองนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ก็มันก็จะแบบมันต้องมีวินัยเนาะ แล้วก็ที่สำคัญคืออย่าขี้เกียจจนเกินไปนะคะ มันก็เหนื่อยบ้าง ท้อบ้าง แต่ว่ามันก็เหมือนเราก็มีการเติบโตมากขึ้นเนาะ อย่างเช่นการพูดนะคะ เมื่อก่อนเราคงจะไม่ได้พูดได้เก่ง ได้ได้ดีขนาดนี้ แล้วก็พยายามฝึกฝึกแบบฝึกฝนการพูดคุยต่อไปเนาะ อย่างแค่อย่างเช่น อ่า การ communication หรือว่าแบบพวก leadership skill ก็ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลย นี่ทำไมมาวนมาเรื่องนี้กัน อ่า โอเค ก็ เอ่อ ก็สรุปแล้วนะคะ ก็ อ่า จุฬาก็เป็น เรียกไงดี มหาลัยนะคะที่พร้อมที่จะ support ไหม ก็ก็พร้อมนะคะ แล้วก็ เอ่อ จากเตรียมมาจุฬาก็รู้สึกว่าค่อนข้างปรับตัวแบบไม่ต้องเยอะมาก เอาพูดจริงๆก็คือแบบ เอ่อ ก็เหมือนแค่เปลี่ยนสถานที่เรียนมานิดเดียวนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ เอ็ม อาร์ ที มากขึ้นเนาะ โดยเฉพาะคณะบัญชี มันจะอยู่ติด เอ็ม อาร์ ที จามจุรีเลย ซึ่งมันแบบอ้อเดินใกล้กว่า คือเดินทางมาแป๊บเดียวถึงนะคะ สะดวกสบาย <laughs> เดี๋ยวนะ ทำไมมาเป็นเรื่องนี้อีกแล้ว โอเค ไม่เป็นไรค่ะ ก็ใครที่แบบว่ากำลังจะ แบบสอบเข้ามหาลัยหรือว่าสอบติดมหาลัยแล้ว แล้วแบบเออ เราก็อยากจะบอกว่าเอาใจช่วยนะคะ ก็ คือมันมันจะต้องแบบมันก็จะมีอุปสรรคอะไรต่างๆ ที่มันจะเข้ามาไม่เหมือนมัธยมมปลายแล้วก็ ก็อยากจะบอกว่าแบบเออสู้ๆแล้วก็ ผ่านพ้นไปด้วยกันค่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่าใช้ชีวิตมหาลัยให้มันคุ้มค่านะคะ เพราะว่าแป๊บเดียวอะคือเราเหมือนเพิ่งเข้ามาเหมือนเพิ่งเพิ่งเข้ามหาลัยมาเองอะตอนปีแบบปีหนึ่งเนี่ยช่วงแบบเดือนสิงหาคมอะไรอย่างเงี้ย ปีที่แล้วจนตอนเนี้ยที่เราอัดคลิปคือเราจะจบปีหนึ่งแล้วอะมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ย ชีวิตมันผ่านไปเร็วขนาดนี้เลยเหรอเราเราจะแล้วเราอีกเหลืออีกสามปีเราจะใช้ชีวิตคุ้มไหมอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกเลยว่าแบบเออบางครั้งอะโอกาสอะไรเข้ามาคือพยายามคว้าให้ได้มากที่สุดแล้วก็ไม่ไม่ส่งผลเบียดเบียนต่อต่อการเรียนอะไรแบบเนี้ยอยากจะฝากข้อคิดดีๆแบบนี้ไว้ค่ะ ก็ อ่าถ้าใครที่มาดูคลิปนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันคลิปมันนี่มันดีจังเลยฟังแล้วได้กำลังใจหรือว่าอยากจะแชร์ต่อก็สามารถกดแชร์ให้เพื่อนๆแบบแชร์ไปให้แบบว่าคนอื่นฟังได้เนาะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วก็ฝาก Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หน่อยนะคะก็วันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วค่ะก็ สวัสดีค่ะ อ้อ ถ้าใครมีคำถามนะคะเกี่ยวกับบัญชีบริหารจุฬานะคะหรือว่าคณะแบบคณะของเรานะคะหรือว่ามหาวิทยาลัยหรือการสอบเข้านี่ก็สามารถคอมเมนต์ถามได้ที่ใต้คลิปวิดีโอข้างล่างนะคะเดี๋ยวเราจะไปตอบค่ะ